สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มาต่อนกนะครับกับทีมงานชุดใหญ่นะครับวันนี้วันอาทิตย์ นะครับนัดกันมานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้ไปหากันครับพี่น้องนะครับเพราะว่าแยกย้ายกันใส่ นะเพราะว่านกก็มาเยอะนะครับวันนี้ผมก็เอามา2ตัว นะครับหนึ่งเอาเจ้า เป็ดนะครับหลังจากที่ถ่ายขนมาตอนนี้ก็คือขึ้นเต็มแล้วแต่ ยังไม่สุดนะครับอีกนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันจะ หมดข้าวก่อนนะครับมันจะหมดข้าวหรือข้าวนาปางก่อนนะครับก็เลยออกมาวันนี้ก็เล่นดีครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอชมครับวันนี้ว่าใครจะหมานนะครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับตอน 5:30 นะครับผม ตอนนี้นกเข้าเจ้าสองแล้วคูใส่กันคนละ 4-5 ยกแล้วครับพี่น้อง แล้วเงียบไปนานแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วครับโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วครับดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้วครับ เป็นนกโทนเสียงกลางลงนะพี่น้องผมได้ยินเมื่อเช้ามีขัดหนุนนะครับนกตัวนี้ครบเลย นะครับเสียงมัน เมื่อเช้านี่มันมีแต่เรียกนะครับ เรียก ขัดหนุนครบนะครับแต่ไม่ได้ยินเสียงครูแต่เสียงครูใกล้เคียงกับตัวเมื่อเช้านี้มาก นะครับมันขันอยู่ในตรงเนี้ยน่าจะเป็นถิ่นของเขานะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเจ้าสองวันนี้ ทำได้แล้วครับ ยังไงเดี๋ยว ดูตัวบลงอู้นี่ครับตัวนึงครับ นกลงกินนะครับตัวนี้มันมีน้ำด้วยครับ มันเป็นน้ำบ่อ น่าท่าทางจะเย็นนะพี่น้องตรงนี้นะครับดูครับ มีบ่อเล็กๆอยู่นี่ครับตรงนี้โอ้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ เอาเดี๋ยวลงมาดูครับพี่น้องว่า จะสวยงามขนาดไหนโอ้หน่วยสไนโอ้นึกว่าหน่วย sniper นะครับนี่ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนะ เสียง เพราะอยู่ครับนกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวมีคารมเนี่ยผมว่าสุดยอดเลยนะครับนกตัวนี้นะครับ ขัดหนุนหนุนสองนะครับพี่น้องผมฟังตั้งนานนะครับ ใส่รีบมาใส่เลย นะครับผมก็ เรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับปลดนกก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวตนนะครับว่าจะ สวยงามขนาดไหนนะครับมาดูตัวนะครับก็ ปกติครับผมไม่มีอะไรดีพิเศษ นะครับตูดก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่เสียงโอเคครับผมนก เสียงกลาง นะครับพอๆเลยนะครับพ่อบัตรก็ได้ยินครับตัวนี้ เอาก็มานะครับหาทีมงานแล้วครับพี่น้อง เห็นอาจารย์ใหญ่นะครับนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับอาจารย์ใหญ่มาแล้วครับโอ้คิดถึงอยู่ตาใสสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงบ้าง
คิดถึงพวก
สบายดีไหม
หมูบ้างหมูบ้างคิดมากมากถึงว่านะ
ฮะ เป็นไง
พออยู่
เรื่อยๆอยู่เนาะ
เดี๋ยว
เป็นอะไรเป็นหลงๆลืมๆไหมช่วงนี้หรือยังไง
<laughs> ไม่ใช่เป็นขาอ่อน
เหรอ โอ้ขาไม่ค่อยดี
ขานี่
ไม่ใช่อยากจะได้ไอ้เมียใหม่เหรอ <laughs> เอ้ย
จัดเลยไป
อีกสักคนใช่ไหมอีกสักคนเนาะ
เอ้ยไม่
โอ้ไม่
สู้ไม่ได้ ยอมแพ้
รูปอย่างเดียวคำอย่างเดียว <laughs> เป็นปูขาล่วงแล้วใช่ไหมครับครับครับอ้าวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปทักทายทีมงานกันเนาะตาใสเนาะ
อ้าว
โอ้แข็งแรงเหมือนเดิมนั่นแหละนะต่ออีกสักประมาณสัก
เหมือนเดิมโอ้ย
20 ปีก็พอเนาะตาใสเนาะ
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เอา ใครอีกมาซ่อมอะไรแถวนี้อีกนี่ฮะ เอาพ่อบัตร ทำอะไรอีกนี่
น็อตมันหลุด
<laughs> ซ่อมตลอดงานนะครับ น็อตหลุดโอ้ยครับนี่ครับพี่น้องทีมงานกำลังมารวมตัวกัน ทานข้าวนะครับมีกับข้าวนะครับนี่ครับทีมงานครับโอ้นาเบ้ครับผมสวัสดีครับ โอ้คิดถึงครับผมอันนี้อาจารย์โดนเมื่อวานก็เจอกันแล้วอาจารย์โดนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มี
ของดีครับวันนี้
เมนูนะครับวันนี้
ยอดครับวันนี้
นะครับมีเป็ดนะครับเป็ดปักกิ่งนะ นี่อาจารย์ใหญ่หนึ่งท่านอาจารย์ใหญ่ครับสวัสดีครับตาตุนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มาจิตต่อสองเหมือนเดิม
เอาสามเจ้านี่
โอ้
<laughs> นกไม้เนาะ
โอ้เอานกใหม่มาฝึก
นกไม้ เออ
ผมก็เหมือนกันผมก็มาสองวันนี้
เออนกไม้
นกใหม่
นั่นใช่แบบ
ตัวหนึ่ง
กกขามน้อยๆสุดหมู่น่ะ
มีนกไหมมีนกเข้าไหม
ชักแล้วใช่แล้วก็มาสองตัวหนึ่งใช่ไปหัน
ไม่ได้ยิน <laughs>
รถเขาไถอยู่หันใช่เขาละขางให้หน้า
ครับ
รถเขาไถอยู่หันเขาก็บอกถ้าใช้แล้วจังเงิน มาแม่รถแม่เออ
ครับ
ไถก็ไถรถไว้แล้วไว้นี่เราจะมาง่ายดอกว่าท่าน
เดี๋ยวเขาก็หนีหรอกเขาไม่ไถทั้งวันทั้งคืนหรอก เรารอ
เออมือแรงผุนแล้วจะแล้ว
คอนตีสองก็ได้ <laughs> นะครับเอามาเพิ่มอีกนะครับ หนึ่งท่านนะครับ ช่างนะครับช่างวันเมื่อวานนี้ไม่ธรรมดาช่างวันสวัสดีครับ มีคนถามแล้วนกตัวเมื่อวานนี่แบ่งไหม ฮะ
นกใหม่นกใหม่ครับนกใหม่กำลัง
นั่นแหละเขาถามแล้วเขาโทรมาถามแล้ว นะครับโอ้นี่มาอีกนะครับผม อีกหนึ่งท่านนะครับ
เดี๋ยวให้ซ้อมมันดีก่อนครับ
มีคนถามแล้วนะตัวเมื่อวานเจ้าอะไรนะเจ้าไอ้ไหมไทยเหรอ
ไม่ไทยน้อยครับ
ไหมไทยน้อยนะครับเขาถามแล้ว ค่าตัวมีแล้วล่ะนะรับรองถ้า แบ่งก็เขาคงจะเอานะครับ นี่อีก
บันไดแล้วอาจารย์เอกบันไดแล้ว
หนึ่งท่าน ครับอีกหนึ่งท่านนะครับท่านสารวัตรครับผมสวัสดีครับ อันนี้เอาพะเนียด
ใส่มาสอบมันหัก
โอ้วันนี้มีแต่ช่างมารวมตัวกันวันนี้
เรียกว่าเอาให้มันหักมันหักเลยมาสอบ
<laughs> ครับ
แกนมัน
โอ้ครับครับอันนี้เป็นใบไม้ปลอมนะครับ
เอาสวิง เออ
ไม่ต้นอะไรต้นไทรล่ะ
ใบ
ต้น
คือใบไส้
ไทรเอาความหมานเนาะต้นไทรเนาะต้นไทรความมงคล
หาปองเขา
<laughs> นะครับอ้าวยังไงเดี๋ยว ทักทายก่อนโอ้นี่อีกหนึ่งเซียน นะครับ เซียนใหญ่อะไรเนาะได้ห่ออะไรดำๆมานี่ ฐานใช่ไหมนี่ครับโอ้ช่างโกสวัสดีครับ เป็นไง
โอ้ย
เมื่อเช้าก็ไปเจอกันแล้วแหละเมื่อเช้านี่นะครับยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับมัวแต่ยุ่ง
ติดอันนั้นมั้งหั่นน่ะ มดแดงเต็มเลยเต็มไม่สาว
ฮะ มดแดงขึ้น
เกือบตายติ
โอ้
บ่ครับนี่
ดูทันใช่ไหมครับ
ว้ายบ่ทันแล้วมันบ่กัดซื่อ
โอ
เต็ม้ไม่สาวเลยแดงคือ
ครับ
นี่
ครับครับ
นี่อันนั้นบ่นี่นี่
อ้าวไม่เป็นไรครับก็ ยังดีครับไม่มีอาการอะไรนะครับนกมันดีอยู่เพราะว่ามดแดงมันยังไม่ลุมนะครับมันอยู่
ไปเชื่อมน้ำผมน่ะ เห็นบ่
กัดอยู่ที่เศร้า
วันนี้เดี๋ยวตอนนี้
<laughs> อ่ะ เอาอะไรอีกเขามาต่อนกไม่ได้มาซ่อมพ่อบัตรฮะ
รถรู้แล้ว
<laughs> เอาพี่น้องก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมทำข้าวทานข้าวก่อนนะครับให้เส้นใหญ่ดูเป็นไงตาตุน ดูตัวหน่อยครับเป็นไงนกตัวนี้
งามโพดงามงามงามหลาย ตัวน่ะ
ครับ
มันสิแม่นกแม่นจังเป็นตะเลียง
ตัวใหญ่เนาะ
มันสิมีสองหอยตัวนี้
ดูตัวครับพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะตาตุนเนาะ
ตัวใหญ่ขาก็ใหญ่
ขา
ขาก็บ่นกบ่เขินเลยนี่ เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้ มันเป็นต่ออยู่แล้ว
ผ่านเนาะ นกตรงนี้เนาะเพราะว่า นกหลายท่านได้ไปตรงนี้ก็เป็นต่อเนาะตาตุน
ก็ใหญ่ๆซะล่ะเล็บก็ใหญ่ๆซะล่ะ
หัวแตก
ท้ายก็ใหญ่ๆซะล่ะ ของใหญ่ๆนกตัวนี้
สักหน่อยก็ไข่
นกกับไข่ตัว
<laughs> ครับก็ มาอีกแล้วครับหนึ่งเซียนนะครับผม จากห้วยไผ่น้องโนบ้านอยู่บ้านน้องโนเนาะ บ้านห้วยไผ่นะครับมาอีกแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับนี่ โอ้โห เป็นไงพ่อบัตรตัวนี้ เวียตัวใหญ่เนาะนกทำเป็นไงนกนี่แหละนกทำ นกนาทำ
นี่ ว่าสูสีกันวะ
ฮะ ฮะ
สูสีกันวะตัวนี้อย่างน้อยก็ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่าคนนี้
ตัวนี้เล็กกว่าเนาะ
แม่
เอา
คนละส่วนโอ
แต่อ้ยู่ในโซนใหญ่เนาะนกนะครับนั่นแหละครับนี่แหละนกนาทามจะเป็นแบบนี้ครับตัวใหญ่เนาะ
งามงามงาม
นี่ครับจานได้อยู่แถวไหนครับได้อยู่แถว
อยู่แถวหลังโรงงานน้ำตาลครับ
หลังโรงงานน้ำตาลนะครับ ตัวที่สองตัวนี้ก็โอ้ลายคอดีเหมือนกันครับ ไม่ธรรมดาเคยได้ไหมครับนกแถวนี้เคยได้ไปเลี้ยงไหม
ยังครับยังไม่ได้ครับ
โอ้พึ่งนั่นใช่ไหมครับ
ครับ
มากับพ่อสทครับผมนี่ทีมงานใหม่นะครับมาเพิ่มอีกแล้วนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
สู่ทีมงานตาฝั่งพองนะครับก็มาต่อด้วยกันเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไลน์กลุ่มด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้พ่อสทดึงเข้าเนาะ ครับเข้าหรือยังเข้าหรือยังเอาเข้าแล้วเนาะ
เข้าแล้วครับ ครับ
โอเคโอเคทำไมครับให้นกเล่นน้ำสงกรานต์นะ
นกเราก็นก
เอานกลงน้ำเอา
น้ำไม่ได้
เอาทำไปทุกอย่างนะครับนี่มาเพิ่มอีกครับผม
อาบแล้ว
พ่อสทน้อยครับผมสวัสดีครับเป็นไงครับสบายดีนะพ่อเนาะเรื่อยๆช่วงนี้ เรื่อยๆเนาะช่วงนี้เนาะ
เรื่อยๆเมื่อวานก็มาอาจารย์
เมื่อวานก็มาเมื่อวานจัดไปแต้มหนึ่ง
อาจารย์กลับก่อน อาทิตย์ที่แล้วก็3 แต้ม
ที่แล้วได้ยินข่าวอยู่ว่าจัดไป3นะครับโอ้โหพอแล้วล่ะให้คนอื่นบ้าง
วันนี้กินข้าวเสร็จ เดี๋ยว
จะต้องจัดอีก
เดี๋ยวจัดอีก
วันนี้เล่นทั้งวันไหมนี่อยู่ทั้งวันไหมครับวันนี้ติดเวรไหม
2 โมงครับกินข้าวเสร็จก็กลับไปทำงาน
ทำงานอีกเหมือนเดิมนะครับ
ลูกอิดมาด้วยกันวันนี้
ครับมาแล้วครับโอเคแล้วต้อนรับเข้าสู่ทีมของเราแล้วนะครับผมเอาเดี๋ยวไปทักทายกับอีกหนึ่งเซียนนะครับ
ครับ
โอ้ยเสื้อนี่ซื้อต่อได้ไหมน้อยเนาะ ครับผมแต่อะไรครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้เอาขึ้นไหมวันนี้หรือ
เอา
ยังไม่เอา
แต่ว่าบ่ปลอดภัยอะไรหรอกพูดอยู่ในดงนกก็ปวด
โอ้ครับครับครับ
สิได้ง่ายอยู่
ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวลงไปทุ่งนาเนาะ
แมนง่ายคนยังสิได้นกง่ายคู่คนละส้นนี่มันบ่มีนก
เนาะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ใส่เลย
เขาต้องไปใส่ผลแล้วมันอยู่ผลแล้วเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้ว่ามีนกปลาขัน
ครับ ครับเห็นว่าทีมงานนะครับไปดูนกนะครับไปเก็บนกเห็นว่าหมานแล้วว่าอย่างนั้น นะครับส่งเข้าไลน์มา ครับต้องมาดูตัวหน่อยว่า ลายจะสวยงามขนาดไหนนะครับท่านวัดเป็นไงครับหมานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้เด็กน้อยเด็กน้อย
โอ้นกเด็ก
นกเด็ก
ของตัวไหนครับได้ตัว
นกไม่ออกมา
โอ้นี่ ของอาจารย์ดนใช่ไหมครับ นก
ท่านสารวัตร
โอ้นกท่านสารวัตรตัวไหนครับท่านสารวัตรครับตัว
นกไม่เอามา ฝึก
โอ้ครับครับมาแล้วนะครับ ไหนล่ะนกเด็ก
นกเด็ก
หรอโอ้ยเล็กกว่าตัวของไอ้นั่นอยู่เล็กกว่าของช่างวันเมื่อวานอยู่ครับอันนี้กำลังขึ้นของช่างวันขึ้นเยอะแล้ว นะครับนี่ อ้าวมาเหมือนเดิมครับ
หมานคือเก่า
ถือว่าได้นะครับถ้านกใหม่ยิ่งดีเลยนะครับได้นกเฉลยนี่นะครับให้รู้การรู้งาน เอา
ถือว่า
ประเดิมนะครับยังไม่ค่ำง่ายหรอกนะครับวันนี้ไปเรื่อยๆนู่นแหละครับ <laughs> ก็ได้เวลานะครับรับประทานอาหารนะครับวันนี้
มี
ลาบเป็ดนะครับจากช่างโกนะครับช่างโกนำทีมวันนี้ อร่อยแท้แน่นอนเนาะวันนี้เนาะ ใส่ผงชูรสไหม
ใส่ครับ
ใส่เยอะขนาดไหน <laughs> ถุงหนึ่งหมดพอดี ครับโอ้เลือดก็มีแดงก็มีครับดูครับทีมงานนี่แหละครับ เอาอาจารย์ดนสันนะอาจารย์ดน
เอาไปทั้งหมด
ครับทุกอย่างนะครับนี่แหละทีมงานนะครับเอ้า
เอาบักแพ้วมาทิมมาทั้งหมดเลยกู
อาจารย์สดใสทำไมคุมหน้าคุมตาจังวันนี้
อากาศร้อนอากาศร้อนย่านาดำ
เป็นอะไร ครับผมนี่นะทีมงานเอ้านาเบ้หายไปไหนเนาะนาเบ้นี่
บ่ว่าง
ฮะนาเบ้หายไปไหนครับผมเสียงขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
บ่ว่างบ่ว่าง กำลังกินดาก
เอาได้เหรอตาตุนก็หายตาตุนเอา นึกว่าหายไปไหน เอาโอ้กินหัวเป็ด เอาครับผมดูล่ะทีมงานโอ้
มาเอาควงเขาว่างนะมัน
สุดยอดนะครับ
ต้องเขาผม
เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมทานข้าวก่อนนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะก็จะ แยกย้ายนะครับกันไปใส่นกนะครับหลายท่านก็ ยังไม่ได้ขึ้นนกนะครับหลายท่านก็ใส่ค้างไว้นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ใช่หน่อยวัน
ก็คงจะแยกย้ายกันแล้วครับสักหน่อยนี้นะครับ นะพอทก็
มีเวลา ก็จะเข้าไปเข้าเว
จะเข้าเวรแล้วนะครับ
รบ่าย เดี๋ยวก็จะไปดูนก
เล่น อาจจะ
มีเวลานก
อยู่คาพะเนียดแล้วตอนนี้ บอกไม่ถูก
คิดว่าจะทั้ง4 ตัวแล้วล่ะ
นะครับเดี๋ยวค่อยรายงานนะครับ นี่นะครับตาใสโอ้ตาใสวันนี้ออกที่หลังเพื่อนเลยวันนี้ตบมือนะครับแชมป์เลยวันนี้
เยี่ยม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 
ทานข้าวอร่อยครับวันนี้ตาใส
บ่ได้มานะหมู่สามเว้นต้องเข้มให้สดใช่ให้คุ้มมันวะ
ครับ 3ไฟแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับผม ตาใสไม่ได้มานะครับเป็นไงตาตุ่นอิ่มไหมเอ้าถือแต่เอ็มร้อย โอ้ยกินกี่ขวดแล้ววันนี้6 ขวดแล้วใช่ไหม
นี่สอง
โอ้ย เห็นมีเยอะก็กินทานเยอะไม่ดีนะครับผม
ขอบคุณ
นี่ครับ
ที่ผมมาทุกข้อแล้ว
จาก
ดูครับนี่ทีมงานก็ช่างโกก็
เจ้าคณะ วันนี้
จะไปใส่แล้ว
ครับ
เป็นไงเมื่อเช้านี่ได้ใส่สักไม้หรือยัง
โอ้ยเจอหมดแดง
<laughs> เจอมดแดงอ้าวเดี๋ยวตอนบ่ายแหละก็คงจะรายงานกันดิ้งแดงดิ้งแดงลงใน
ครับ
นั่นเนาะน่าจะมีเฉลยแน่นอนนะครับ เอานี่ท่านสารวัตรก็จะไปดูนกแล้วนะครับผม
ไปกับ
ครับ ผมก็จะไปกับพ่อบัตรแล้วครับตอนนี้ คงจะ น่าจะได้แยกย้ายกันเลยแหละผมว่าเนาะเพราะว่าต่างคนก็
มื้อแรงจังเบิ่งคลิป
มีที่
ถ้าผู้ใดเตรียมเบิ่ง
ครับ นี่ครับนาเบ้ก็ เอานกลงมาแล้วนะเบ้เนาะ
ไปบักอยู่กกตองไหม
ครับ ก็คงจะได้แยกย้ายกันแล้วครับทีนี้
คู่อีกแล้ว คู่อีกแล้ว
ไหน
นกท่านสารวัตรนี่คูหลายเที่ยวแล้ว
ผมไม่ให้ไปเบิ่งอยู่ผมไปลงไปพักแล้วกัน
<laughs> เคย เหยียบเดี๋ยวก็เหยียบ
บ่
เอาละครับพี่น้องนะก็จะขออนุญาตนะ ไปดูนกนะครับไปใส่นกแล้วเนาะ เป็นไงใส่นกทิ้งไว้ไหมครับหรือเอานกมาด้วย
ใส่นกทิ้งไว้ครับ
โอ้ใส่นกทิ้งไว้เลย
ครับ
แถวเดิมนู่นเหรอ
เมื่อมา
โอ้
โอ้ขาเชือกขาเชือก
กล้าแต่ผมไม่กล้านะนี่ผม ยังไงผมก็ต้องเอามานะครับ
อนามัยขนาดเลย มีการขาเชื้อโควิดพร้อม
เอายังไงเดี๋ยวนะครับเอาอะไรนี่
ขาเชื้อโควิดเนี่ย
ฆ่า เชื้อโควิดต่างหากโอเคครับดีเลยครับนี่ครับ
แน่นอนเดี๋ยวทีมงานนี่สุดยอดเลย
มาต่อนกนะครับจากปตทน้อยไหมครับนี่ครับเนี่ยโชว์เลยนะครับ
เท่นก พยาบัตรนะเท่นกพยาบัตรขาเชื้อนะ
ครับมี
สั่ง
นะช่าง
การ
บ้านเอาสั่งบ้านเอามือมา
โกน้ำ
แอลกอฮอล์นะครับต้องฆ่าเชื้อนะครับผมว่าป้องกันโรคนะครับเป็นธรรมดาครับ
เอานกขาเชื้อวะ พยาบัตรเอานกขาเชื้อวะ
นี่
ตะบัดจ้าตะโพ
นี่ครับล้างมือจากแอลกอฮอล์
มือรูปมือรูปแขน
นะครับก็จะแยกย้ายแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีใครเป็นยังไงบ้างนะครับมีใครจะมานจะอะไรไหมครับรอดูนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนกป่า ครับเสียง ใช้ได้เลยพี่น้องนกแถวนี้เสียงดีๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าข้ามไม่ได้ครับมันเป็นห้วย ตรงนี้นะครับมันอยู่คนละฝั่ง ครับต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับฝนก็เริ่มจะมาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็แยกย้ายกันแล้วนะครับ แยกย้ายกันไปทีม ใครทีมเราแล้วนะครับผมก็มาผมไม่มีทีมหรอกครับผมมา กับอะไรไม่รู้ครับไม่รู้นอน แล้วเหยตอนนี้นกเจ้ากระดิ่งก็แมงก็ไม่รู้สั่น ดังหรือเปล่าไม่รู้กระดิ่ง ฮะพ่อบัตร <laughs> ดูครับพี่น้องครับฝน ขออย่างเดียวว่าฝนอย่าเพิ่งมานะครับ รอลุ้นอีกนะครับ ลมมาแล้วครับพี่น้อง โอ้เสียดายจริงๆครับว่าจะได้ ลุ้นนะครับคอนเย็นหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะสงบตอนไหนครับตั้งแต่กินข้าวมาใส่แป๊บเดียวก็ครึ้มแล้วก็ลมเลยครับพี่น้อง เอานกมันก็ไม่เล่นนะครับอย่างนี้ นะครับนกลมอย่างนี้ฝนก็จะมา แต่ก็จะพยายามนะครับนู่นตะวัน ยังอยู่ <laughs> สูงเลยนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เอายังไงก็ รอสักหน่อยครับถ้าเกิดฝนมันไม่ตกก็ รอสักหน่อยเผื่อมันหยุดลมนะครับก็จะได้ลุ้นอยู่นะครับ ตอน5 โมงเย็น นะครับนะยังไงเดี๋ยว รอสักหน่อยครับ พี่น้องครับส่องกล้องมาทางไกลๆนะครับเห็นปูปับปูปับพี่น้องครับ ดูครับเจ้าสองครับ จัดอีกแล้วนะครับพี่น้อง แต้มที่สอง นะครับอู้ขนกระจุยกระจายนะครับ ฮะหมานแล้วครับ แต้มที่สองโอ้ครับนี่ อ่านครับ หมานแล้วครับเพราะว่ามันได้ยินเสียงมันคูนะครับคู ยกเดียวแล้วครับยาวๆแล้วก็เงียบไปเลยนะครับเพราะว่าลมมันแรง นะครับผมก็ เจียบแล้วครับเดี๋ยวเอาลงมาดูครับเอาลงมาดูตัวครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นึกว่านกเด็กนะครับไม่ใช่นะครับตัวโตเลยครับผมพี่น้อง อาจจะเป็นเสียงเล็ก นะครับนกตัวนี้นะครับร้องอุกอุกอุกเลยครับเมื่อกี้นะ เนี่ยครับตัวสองวันนี้ครับทำได้แล้วครับผม2 แต้มนะครับก็คงจะกลับแล้วพี่น้องนะถ้าได้2 แต้มแล้วนะครับ จริงๆได้อีกไม้หนึ่งครับได้อีกตอนอีก5 โมงนะครับเพิ่ง ตอนนี้4 โมงประมาณเกือบจะครึ่งแล้วนะครับ ถ้าอากาศมันดีก็คงจะจัดอีกนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ อากาศไม่ดีนะครับลมเดี๋ยวต้องถามพ่อบัตรอีกรอบนึงนะว่าจะเป็นยังไงครับผมมาแล้วครับผมเดี๋ยวออกมาดูตัวตนครับว่าจะ มีทีเด็ดหรือเปล่านะครับครับก็มาตรวจดูแล้วครับของดีมีครับพี่น้องวันนี้ นะครับเส้นขนแมวอีกแล้วนะครับนกตัวนี้นะครับ เส้นขนหนวดแมวครับเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าโอเคครับนกนะเสียงเล็กนะครับนี่ คือมันไม่ได้ยินครับพี่น้องมันลมนะครับลมมากลมตามที่ท่านได้เห็นนะครับตอนเมื่อกี้นะครับ ก็เลยหลังจากหยุดลมก็เลยลองส่องกล้องมาดูครับ ก็ได้เห็นแต่แบบผุบพับผุบพับอยู่นะครับ ก็เลยเดินมาดูครับก็เรียบร้อยครับ เส้นขนแมวขึ้นนะครับ 2-3 เส้นแล้วครับฝั่งนี้ นะครับ มาแล้วครับพี่น้องขออนุญาตเก็บนกครับ ครับเรียบร้อยครับผม เสียงพะเนียดใช่ไหมพ่อบัตรชัวร์ใช่ไหม ฮะ ชัวร์นะครับพ่อบัตรนั่งฟังอยู่ดังพัวเลย นะครับเจ้าเป็ด
กิ่งไม้ไม่ถ้า
นะครับวันนี้
กิ่งไม้ไม่หัก
ถ้า <laughs> กิ่งไม้ไม่หักใช่ไหม <laughs> ก็ไปดูครับหลังจากที่หยุดถ่ายขนมานานนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ หางยังไม่สุดนะครับแต่ขึ้นเต็มแล้วนะครับแต่ว่าอดใจไม่ได้นะครับก็เลย
จัดเลย
เอามาจัดเลยวันนี้ นะครับย้ายเป็น ไม้ที่3นะครับนี่ครับ ต้นขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะ ให้พ่อบัตรนะครับตัวนี้นะครับ แบ่งกันไปนะครับ แต่ว่า เคสของผมคือขอไปขังไว้สักคืนก่อนนะพ่อบัตรนะครับแล้วค่อยไปเอานะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อของผมนะครับที่จะ
คุณว่าตัวนี้ก็ดีคุณ
ฮะ บินออกเหรอ
บางนึงบอกว่าบางนึงมาทุกคนเลย
โอ้นะครับมันเป็นความเชื่อของผมนะครับว่า ถ้าเกิดได้นกแล้วเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ต้องให้นอนบ้านนะครับนอนนั้นจะสักคืนนึง นะครับค่อย ค่อยเอาไปไหนก็เอาไป <laughs> นะครับนี่ครับ เข้าทางนี้พอด
โอ้โห
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่กิ่งไม้หักเหมือนพ่อบัตรว่านั่นเหรอ เอาทำไมไม่ดิ้นเลย น่าจะเหยียบฝั่งนี้นะเพราะว่ามันฝั่งนึงไม่ได้เหยียบเพราะว่ามันเข้าไม่ได้เหมือนคือใส่ เหมือนใส่ฝั่งเดียวพ่อบัตร <laughs> เพราะว่าฝั่งนึงมันติดกับกิ่งนะครับมัน ชิดกันเกินไป ใช่ไหม เห็นไหม
ถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้ว
เหยียบแล้วใช่ไหม
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ตามที่คิดไว้
กันระยะเดี๋ยวน่ะ
โอ้ครับโอ้เรียกพอนะผ่านโนตีเนาะ ถ้ามีคารมนี่ <laughs> สุดยอดเลยนกตัวนี้นะครับเดี๋ยวลงมาดูครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้เห็นไหมพ่อบัตรฝั่งนี้มันไม่เหยียบหรอกเนาะมันหนาเนาะฝั่งนี้มัน
เย็บมันติด
มันติดนะพูดง่ายๆว่ามันติดพะเนียดลั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าเหยียบพอดีเหยียบฝั่งนอกก็ดีเลยนะครับเอา
ฝั่ง นี้ไม่ลั่น
ครับก็เรียบร้อยครับพี่น้องเอามาดูหน่อยพ่อบัตร โอ้วันนี้เจ้าเป็ดทำงานนะครับ
ทำงานแล้วครับวันนี้
คารมก็พอใช้ได้ครับเจ้าเป็ดนะ ไม่น่าอายสักเท่าไหร่ <laughs> ก็ถือว่าอยู่ในนกโซนคารมอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะ มอบให้อาจารย์ใหญ่นะครับวันนี้มาด้วยกัน นะครับไหนดูตัวพ่อบัตรมีของดีไหม ฮะ
โอ้ยหน่อย
ไม่ต้องดูหรอกได้ยินขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องดูหรอกตูด <laughs> หรือตัวเมียเหยียบก่อน
เมียเหยียบ
<laughs> คู่ขนาดนี้ไหนเอาจับขาดีๆหน่อย มาดูสวยไหม
โอ้ยเอาตัวเนาะ
โอ้นะครับไหนมี เอา ไม่มีอะไร
มี
นะครับแต่เรียกมันเรียกเพราะครับนกตัวนี้
พอแล้วพอตัวนี้
โอ้มีเส้นสอด้วยพี่น้อง
มีนิดหน่อย
ดูไม่นิดหน่อยนะครับเยอะเลยล่ะ
นิดหน่อยเยอะๆเลย
โอ้โห ฮะโอ้ย
เอา
โอ้ครับพี่น้องฮะ สอก็สอนะครับเอาไปเลยนะครับให้แต่ว่าต้องเอาไปไว้ที่บ้านก่อน1
รอก็รอ
คืนนะครับเพราะว่า ผมเป็นเคล็ดของผมนะครับอันนี้คือเป็นความเชื่อของผมส่วนตัวนะครับ เอาใส่ถุงก่อนใส่ถุงประบัตินี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปให้นะครับอ้าวโอเคครับผม
โอเค
มาแล้วครับผมวันนี้เจ้าเป็ดผมนะครับดีใจครับดีใจทำได้ครับหลังจากพักมานาน2 เดือน
มาแล้วจัดแล้วครับ ทำได้แล้ว
นะครับผมเอาก็สรุปคลิปแล้ววันเนาะ
สรุป
เดินทางกลับบ้านแล้วครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ
กลับบ้านแล้ว ฝนก็จะตก อยู่ไกลบ้าน
สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อบัตรวันนี้ครับพ่อบัตรไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุกรู ขันเสียงเพราะสนอง